โดนตกจนได้นะครับ เห็นปุ๊บจัดปั๊บเลยนะฮะตัวนี้เป็น box set ของโซดาสิงห์ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฮะผมอยากได้อันนี้ครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ อยากได้อันนี้ครับ นี่ครับแก้วเหล้านะครับที่ถูกต้องต้องเป็นทรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนี่ฮะมีสกรีนโลโก้ให้มาถึง สอง ใบเลยนะครับ นี่เซตนี้มี สอง ใบนะครับ แล้วนี่ครับยังมีที่เปิดขวดนะครับ ที่เปิดขวดเป็นแบบปั๊มนะครับ ไม่ต้องงัดแล้วนะฮะก็มีสกรีนโลโก้สวยงามนะครับ ตรงนี้แล้วก็ยังมีโซดาให้มาอีก หก ขวดนะครับ โอเค ผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าดื่มกับเครื่องดื่มพวกวิสกี้หรือเหล้าหรือแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่นะครับโซดาจะต้องเย็นครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจัด สาม ขวดไปแช่ก่อนเลยดีกว่าแช่ สาม ขวดก่อนเลย ให้เย็นๆเลยนะครับมาแล้วนะฮะโซดาเย็นๆนะครับโอเค เดี๋ยวไปจัดเลยดีกว่าเปรี้ยวปากแล้วนะครับ นี่ตัวเปิดง่ายๆเลยนะครับ ติดขึ้นมาด้วยโอเค เติมวิสกี้เข้าไปตามด้วยโซดาเย็นๆนี่ซ่าเป็นฟองเลยนะครับ จัดไปอย่าให้เสีย ใครอยากได้เซตนี้นะครับ ราคา สามร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้าไม่สะดวกไปที่ท็อปส์ก็สั่งผ่านสิงห์ออนไลน์ได้เลยครับ